I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กุนซือนักบุญเซาท์แฮมป์ตันโต้ข่าวแดนนี่อิงไม่ต่อสัญญาเพราะคิดย้ายซบลิเวอร์พูลหรือสเปอร์ ราล์ฟ ฮาเซนฮูเทิลนะครับผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันยืนยันว่าจะไม่ยอมขายแดนนี่อิงกองหน้าคนสำคัญออกจากทีมให้กับทั้งลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามที่ตกเป็นข่าวลือเด็ดขาด สถานการณ์ในปัจจุบันก็คือแดนนี่อิงเหลือสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น ขณะที่เราอยากให้เขาอยู่ค้าแข้งที่นี่ต่อไปอีกนานปารับกล่าวกับ BBC Sport แดนนี่อิงรู้ดีว่าตัวเองเป็นหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมไม่มีใครอยากเห็นเขาย้ายทีมไปเล่นที่อื่น แต่อย่างที่บอกนั่นแหละครับด้วยระยะเวลาของสัญญาทำให้สโมสรตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในทุกด้านจนอาจจะต้องเลือกว่าจะขายเขาเอาเงินหรือยอมเสียฟรี อย่างไรก็ตามพวกข่าวลือที่บอกว่าแดนนี่อิงไม่อยากจะต่อสัญญาใหม่กับพวกเรานั้นนอกจากจะเป็นเรื่องที่โกหกทั้งหมดแล้วยังไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยเผลอๆอาจจะส่งผลเสียต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยซ้ำผมไม่รู้หรอกนะครับว่าใครเป็นคนเริ่มกุเรื่องนี้ขึ้นมาแต่มันก็ไม่ใช่คนในสโมสรแน่นอนพวกเราลงทุนไปเยอะมากเพื่อดึงแดนนี่อิงเข้ามาอยู่ที่นี่แถมยังให้ความเชื่อมั่นกันตลอดเวลาที่เขายังจมอยู่กับอาการบาดเจ็บสโมสรประคับประหงมดูแลกันเป็นอย่างดีมาตลอดให้เวลาพักรักษาตัวเต็มที่ไม่ว่าอะไรก็ตามทีช่วยให้เขาฟิตสมบูรณ์และก็สนิมออกจนหมดสิ้นพวกเราจ่ายเงินไม่อั้นซึ่งเขาก็ตอบแทนด้วยจำนวนประตูมากมายที่ยิงไปนั่นแหละสุดท้ายผมขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าต่อให้เหลือสัญญาอีกแค่ปีสุดท้ายผมก็จะไม่มีวันขายเด็กคนนี้ออกไปให้ใครโดยเด็ดขาดและพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อขยายสัญญาให้สำเร็จโดยด่วน นายประตูดาวรุ่งโปแลนด์เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้ว ฟาเบียง สโมเรกนะครับนายประตูดาวรุ่งชาวโปแลนด์ของลิเวอร์พูลได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรแล้ว โมเร็กซ์ในวัย 17 ปีนะครับย้ายจาก FC World Class มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปีก่อนโดยที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมชุด U18 ปีของมาร์ค บริส วิลกินสันและได้ประเดิมสนามให้กับทีมหงส์แดงชุดเล็กในเกมพบกับสโต๊กซิตี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโมเร็กซ์มีดีกรีเป็นตัวทีมชาติโปแลนด์ชุดเยาวชนได้ลงเฝ้าเสาไป 9 นัดโดยทำไปถึง 4 คลีนชีท และเสียไปเพียงแค่ 5 ประตูเท่านั้นนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปดีใจได้เห็นมาติปกลับมาโลดแล่นในสนามอีกครั้ง เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ลิเวอร์พูลดีใจที่เห็นโจเอลมาติปกองหลังก้านยาวกลับมาซ้อมในช่วงปรีซีซั่นมาติปได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็สามารถเรียกความฟิตกลับมามีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าพวกเราเห็นกันในกล้องไหมแต่ตอนนี้โจเอลทำประตูในการซ้อมปีเตอร์คาเวียสผู้ช่วยเจอร์เก้นคล็อปที่ยืนอยู่ข้างๆผมได้พูดขึ้นมาว่าเป็นการผ่าตัดที่ดีตอนนี้อยู่ในทรงที่ดีเลยว้าวเจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงกองหลังชาวแคเมรูนในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ลงเล่นไปเพียงแค่ 12 นัดเท่านั้น โจเอล มาติปเป็นนักเตะลักษณะนี้แหละเขาทำได้โดดเด่นเวลาที่อยู่ในสนาม ผมคิดว่าไม่มีใครเคยได้ยินเขาพูดอะไรมากนักเมื่ออยู่ข้างสนามแต่เมื่อเขาอยู่ในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบไหนเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ตรงนั้นเสมอเขาพลาดโอกาสลงสนามไปมากเพราะว่าหายไปนานเลยทีเดียวแต่อย่างที่ผมพูดไปไว้ก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนที่ใกล้เคียงที่สุดกับอาการบาดเจ็บยาวทั้ง4ครั้ง โกนาเต้เปิดเผยคุณสมบัติขั้นเทพของตัวเองที่จะช่วยยกระดับคุณภาพให้กับลิเวอร์พูล อิบราฮิมาโกนาเต้ปะการังตัวใหม่รายล่าสุดของลิเวอร์พูลเอามาเปิดเผยแล้วว่าตัวเองมีคุณสมบัติขั้นเทพอย่างไรที่จะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งให้กับทัพหงส์แดงได้ในฤดูกาลนี้ ถ้าถามตัวผมว่ามีอะไรดีถึงมั่นใจว่าจะสามารถช่วยยกระดับความแข็งแกร่งให้กับทีมอย่างลิเวอร์พูลได้ในฤดูกาลนี้สิ่งแรกที่นึกออกเลยก็คือผมตัวใหญ่มากโกนาเต้กล่าวผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการผมเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างสุดๆเลยหรอกครับและกล้าเล่นกับลูกฟุตบอลด้วยเท้าทั้งสองข้างไม่ว่าจะตอนเล่นเกมรุกหรือเกมรับหลายคนอาจไม่รู้ว่าผมยิงประตูด้วยเท้าได้ดีด้วยกว่าใช้หัวหม่งซะอีกฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะแต่นี่แหละคืออิบราฮิมาโกนาเต้ตัวจริงดูเหมือนจะมีคนพูดออกสื่อไปแล้วว่าผมเล่นเป็นมิดฟิลด์ก็ได้ซึ่งผมก็ถูกหล่อหลอมมาจากจุดนั้นจนกลายเป็นกองหลังแบบทุกวันนี้แต่เส้นทางค้าแข้งยังอีกยาวไกลผมต้องเรียนรู้ทำงานหนักมากขึ้นเพื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ว่ากันว่าเป็นเวทีปราบเซียนทุกคนทราบดีว่ามันมีความหนักหน่วงรวดเร็วระดับเกมที่เข้มข้นตลอด 90 นาทีโอเคมันอาจจะยากมากสำหรับผมที่เพิ่งมาใหม่แต่ผมรักความท้าทายทุกรูปแบบอยู่แล้วเอาไว้รอดูกันนะฮะ แฟนหงแดงเตรียมเฮโรมาโน่ยืนยัน Alisson เบเกอร์เตรียมต่อสัญญายาวจนถึงปี 2026 ภายในสัปดาห์หน้า มีรายงานอัปเดตล่าสุดจากฟาบริซิโน โรมาโน่กูรูในการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของ Alisson เบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลว่าณตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว และเตรียมที่จะยื่นให้กับทาง Alisson เบเกอร์ได้ทันก่อนที่ตัวของเขานั้นจะกลับมาจากพักร้อน 3 สัปดาห์ในอีก 1 สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยสัญญาฉบับใหม่จะทำให้ผู้รักษาประตูรายนี้เป็นนักเตะที่มีอายุสัญญายาวกว่าทุกคนภายในทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้เลยก็ว่าได้ ลิเวอร์พูลนะครับถือว่าเป็นทีมที่โชคดีมากที่มีผู้รักษาประตูระดับโลกรายนี้อยู่ภายในทีมและที่ผ่านมาตัวของ Alisson เบเกอร์นั้นก็ไม่เคยเรียกร้องเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมเลยหรือมีความต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปหาทีมที่จ่ายเงินก้อนโตให้กับเขาได้มากกว่าเพราะถือว่าณตอนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่รู้เลยแล้วและในเวลานี้ตัวของ Alisson เบเกอร์ก็แสดงความชัดเจนว่าตัวของเขานั้นพร้อมที่จะต่อสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลและต้องการอยู่ค้าแข้งกับสโมสรแห่งนี้ให้ได้นานที่สุด โดยทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้รายงานเรื่องนี้ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่าณเวลานี้ลิเวอร์พูลได้ร่างสัญญาฉบับใหม่และมีระบุในเงื่อนไขสัญญาฉบับใหม่ของ Alisson เบเกอร์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสัญญาฉบับใหม่นี้ลิเวอร์พูลจะเพิ่มระยะเวลาในสัญญาให้กับ Alisson เบเกอร์เพิ่มเข้าไปอีกถึง 5 ปี ซึ่งนั่นจะทำให้สัญญาฉบับใหม่นี้ครอบคลุมระยะเวลายาวนานไปจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2016 เลยทีเดียว โดยคาดการณ์กันว่ารายละเอียดของข้อกำหนดสุดท้ายทั้งหมดนี้จะได้รับการแก้ไขในสัปดาห์หน้า จากนั้นทางลิเวอร์พูลก็จะได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ฉบับนี้ให้กับ Alisson เบเกอร์ในทันทีเมื่อเขากลับมาจากการพักร้อนในสัปดาห์หน้า ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเตรียมแผนที่จะขยายสัญญานักเตะในชุดปัจจุบันนี้ออกไปให้ครบทุกคน โดยผู้รักษาประตูในวัย 28 ปีรายนี้ก็ถือเป็นนักเตะรายแรกที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่ โดยทางลิเวอร์พูลมองว่า Alisson เบเกอร์เข้าสู่ช่วงจุดพีคที่สุดของอาชีพการเป็นนักเตะขาแข้ง และทางสโมสรก็ต้องการรั้งตัวเขาไว้ให้นานที่สุด เพราะนับตั้งแต่ที่ Alisson เบเกอร์ย้ายมาจาก AS โรม่าด้วยค่าตัว 66 ล้านปอนด์ในปี 2018 ลิเวอร์พูลไม่เคยกังวลในตำแหน่งผู้รักษาประตูอีกเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลถือเป็นตำแหน่งที่ไม่แน่นอน อีกตำแหน่งหนึ่งภายในทีมนับตั้งแต่ที่หมดยุคของเปเป้เรน่านอกจากนั้นการต่อสัญญากับ Alisson เบเกอร์เป็นคนแรกแล้วนั้นลิเวอร์พูลก็มีแผนการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะชุดที่ 2 ในทันที โดยรอบนี้จะเป็นคิวของฟาบินโญ่ เวอร์กิล ฟานไดค์และโมซาลาห์โดยคาดการณ์กันว่าสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะ 2 ชุดนี้จะมีการยื่นให้กับนักเตะในช่วงปลายปีนี้ และการขยายสัญญานักเตะที่เป็นกระดูกสันหลังของทีมออกไปนั้น จะทำให้ผู้จัดการทีมได้มีความมั่นใจว่าทีมที่เขาสร้างขึ้นมานั้นจะสามารถเป็นทีมไล่ล่าแชมป์ร่วมกันในระยะยาว ก็ยินดีด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ